กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ โพดโพบงโมบักแตงนะคะ ข้าวอยู่ 0770 ค่ะ แม่ใครอยากเข้าบ้านนะคะ แนวทางลาวพัฒนาก็ปังเหมือนกันในบ้าน หน้าบ้านก็ปังนะคะ พี่ๆจ๋า ธูปก็ปังนะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่เอาธูปมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวหาว่าขี้โม้นะคะ ธูปน้องสาวโซ่นะ ถ้ามองนะคะ โอ้ต้องขอโทษเข้าไป พี่ๆดู 3หรือเปล่า 319ไหม ลาวพัฒนาน้องสาวโซ่ลงในบ้านตัวนี้นะคะ ส่วนอันนี้ว่าจะเอาไว้ลงพรุ่งนี้ฮานอยนะคะ แต่ว่าเข้ามาลาวพัฒนาแล้ว3ตัวเต็มๆเลยนะคะ3กับ8เป็นตัวเดียวกันนะคะ โพดโพบงโมบักแตงนะคะ3ตัวน้องสาวโซ่ไม่ลงลง4ตัวนี่ก็เข้าอยู่นะคะฮานอยก็มาลาวก็เข้า3ตัวนะคะโพดโพบงโมบักแตงใครอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ นี่นะคะ เข้ามาเลยนะคะ นี่ดึงเข้าทุกคนเลยนะคะ ที่ใครอยากเข้าบ้านนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะ งวดนี้นะคะก็จะเป็น 8 7 1 0 นะคะ 4 7 6 9แล้วก็12นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะข้าวคือข้าวหลุดคือหลุดนะคะไม่แถมนะคะงวดนี้ไม่แถม ที่จริงคำนวณตัวเลขได้เยอะมากเลยนะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า